ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือชาติเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
มาที่บ้านศรีฐานแห่งนี้ครับมีน้องที่เป็นน้องฝึกงานเนี่ยเขาเป็นคนที่นี่พอดี กลับบ้านมาพอดีเราก็เลยได้มีโอกาสได้มาให้น้องเนี่ยเป็นไกด์พาท่องเที่ยวในหมู่บ้านน้องเขาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องการทำงานเราก็ได้สิ่งดีๆที่สามารถนำให้คุณผู้ชมได้ท่องเที่ยวได้ทั่วหมู่บ้านไปพร้อมๆกันครับ
พ่อแม่ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีคนมาเยี่ยมบ้าน มีคนมาหา ก็เหมือนแบบ ญาติที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วกลับมาก็อยากจะทำอาหารให้กิน มีของฝาก อยากจะชวนนอนที่บ้านด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่เขาเชิญไปทานข้าวที่บ้านครับพอเห็นน้องเขาได้กลับมาบ้านได้มาอยู่กับพ่อกับแม่ได้อยู่กับครอบครัวอบอุ่นมากครับมันก็ทำให้เรา ย้อนไปถึงตัวเราเองด้วยนะครับว่ามีเวลาเราก็สมควรที่จะกลับบ้าน แล้วคุณผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ กลับไปหาครอบครัวบ้างหรือยังครับ ความเป็นชาวไทยอีสานส่วนใหญ่แสดงออกด้วยภาษาสำเนียงสวยๆด้วยรสชาติอาหารรสแซ่บ และด้วยความสวยงามของวิถีชีวิต สวัสดีครับทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้พาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวไทยอีสานให้มากขึ้นที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ไปมองไปเบิ้ง กันโหลดด้วยครับ หมู่บ้านศรีฐานห่างจากตัวเมืองยโสธรประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับตามเส้นทางยโสธรป่าติ้วอำนาจเจริญทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบ แล้วแยกขวามือเข้าไปตามทางอีกประมาณ สาม กิโลเมตรก็จะถึงโฮมสเตย์บ้านศรีฐานแล้วครับ มาครับเช้านี้เรามาตลาด อันนี้เป็นตลาดสดหรือเป็นตลาดอะไรครับ
ตลาดสดประจำหมู่บ้าน
มีน้ำเต้าหู้ มีน้ำขิงครับ มีขนมหวานขายเยอะแยะมากมาย นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าผักสดๆมีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสะเดาชอบกินสะเดาไหม
เคยกิน
<laughs> ขมไหม
ขม
แกงเปิดเหรอครับ ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมอ๋อของชอบเลยที่ถามเนี่ย <laughs> ขายอะไรจ๊ะ
ลาบค่ะ
อ๋อลาบ ที่นี่กินลาบกันตั้งแต่เช้ากันเลยแหละ <laughs> แกงขี้เหล็กนี่ครับสังเกตได้ว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นตลาดที่คนมาซื้อของกันมากมาย ก็จะมีผักสดๆอ่ะปลาอะไรอ่ะ
ปลาแก้ว
ปลาแก้ว
จ้ะ
ปลาแก้วเข้าไปทำอะไรครับ
เอาไปหมก
หมกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหมกปลาอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้แมงสดิ้ง
ผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชี
หอมเปรย์
หอมเป เราจะสังเกตได้ว่าเราเดินซื้อของนะครับเริ่มหนักแล้วแต่เพิ่งเสียตังค์ไปสี่สิบบาทเอง อย่างผักนี่นะครับเราจะเห็นว่าผักบางที่นะครับอาจจะเห็นว่าเป็นรูแบบนี้บ้างเห็นเป็นรูเป็นรูแบบนี้มันปลอดภัยมันเป็นผักที่ปลอดสารมันมองย้อนกลับไปให้เหมือนกับวัยรุ่นหลายๆคนครับที่เขาเดินทางเข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพบางคนอาจจะลืมความเป็นตัวเองไปแต่เมื่อกลับมามองเหมียวเหมียวเป็นคนที่ กลับมาบ้านเขายังใช้ชีวิตได้คล่องแคล่วครับทำอาหารพูดภาษาถิ่นปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไปที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งทุกๆคนก็ รู้จักกันอย่างดีอะครับได้กลับมาบ้านบ่อยปะ
ปีละครั้งสองครั้งเนี่ย
มาอยู่กับพ่อ
กลับมาแล้วก็ไม่อยากกลับกรุงเทพได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้พูดภาษาอีสานกลับมาทีอ้วนขึ้นเลย
คือท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นทุกๆคนนะครับว่า อย่าลืมความเป็นตัวเราเองท้องถิ่นของเราเองและ ภาษาถิ่นของเราเองครับ หรือว่าคุย กินใช่ไหม
เดี๋ยวไปรอตักบาตร
ทำบุญปกติทุกๆวันเนี่ยคนก็จะแบบมีอยู่แล้วแต่วันนี้ทำไมรู้สึกคนมากันทั้งหมู่บ้านเลยล่ะครับ
งานบุญประจำปี
อ๋อเป็นงานบุญประจำปี
เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
ตอนนี้เราตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หารส่วนท้องที่นะครับกำนันอารีเข็มเพชรนะครับ
แล้วก็จะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยมานั่งรอรับศีลกันนะครับ
กำนันอารีเข็มเพชร
พอดีได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านนะครับอยากรู้เรื่องราวว่าทำไมวันนี้ถึงเป็นวันพิเศษที่ชาวบ้านทุกคนเนี่ย
เพราะฉะนั้น ส่วนท้องที่แม้จะเป็นส่วนท้องถิ่น
ร่วมใจกันมา
แม้จะเป็นครูบาอาจารย์แม้จะเป็นทางฝ่าย
แล้วก็มาทำบุญประจำปีกันที่นี่ครับ
ครับ
สาธารณสุข
เนื่องจากชุมชนที่ฐานมีอยู่สี่วัด
ทางชุมชนต่างๆเมื่อมีงานเกิดขึ้นนะครับ
เรียกว่าเป็น ประเพณีทุกปีต้องจัดทุกปี
อ๋อครับ
ทุกๆวัด
จะเห็นว่ามีคนถือหมอน
รายการ
ครับ
มากันทุกคนเลย
หัวหินครับ
ครับ
เขาถือมาเพื่ออะไรครับ
หมอนนี่เนื่องจากบ้านชีฐานเป็นแหล่งหมอนหมอนขิด แล้วก็ต้องมีประเพณีทุกคนต้องถือหมอนมาทำบุญทุกคน
ทั่วถิ่นแดนไทยนะครับกำลัง
แล้วก็ด้านหลังก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครหิวที่มาที่นี่นะครับ ก็จะมีการ
ก็ต้อง มีโรงทาน
มีโรงทานให้ทานมีกาแฟมี
ครับมีโรงทาน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ให้ทานกัน
ไม่ไม่ได้ซื้อ
นั่นก็เป็นความรู้สึกของคนที่เขามาทำบุญนะครับ แล้วก็เป็นชาวบ้านที่เขาเขาชอบจริง ๆ แล้วก็เขามีใจที่อยากจะทำบุญจริง ๆ ส่วนความรู้สึกของนบที่เป็นนักท่องเที่ยวแหละครับ ได้มาเที่ยวได้มาเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกอิ่มเอม แล้วก็ประทับใจครับ ลองมาเที่ยวดูแล้วกันครับ ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้าน ที่คุณจะได้มามองเห็นวิถีชีวิตของเขา แล้วก็เห็นรอยยิ้มของพวกเขาด้วยครับ ถ้ามาที่นี่แล้วอยากจะหาที่พักนะครับ เรื่องของโฮมสเตย์ทั้งบ้านสีฐานแล้วก็บ้านเตาไหเนี่ยครับเขามีการเชื่อมโยงในเรื่องของโฮมสเตย์เหมือนกันครับ ที่พักก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงแรกของการทำโฮมสเตย์ที่พวกเขาเนี่ยถ้าคุณมาที่นี่คุณก็สามารถเที่ยวได้รอบๆ แล้วก็พักได้ทั้งสองหมู่บ้านเลยครับ เวลาเดินเที่ยวหรืออยากจะไปจุดไหนเนี่ยก็สามารถไปได้ทั่วๆทั้งหมดเลยครับ ตาสองคน
จ้า
อืมแล้วตาจันไปไหนครับ
ตาไปวัด
อ๋อ
วัดป่าศิลาเล่ปฏิบัติธรรมสิบสองสิบกว่าวันงานเสร็จถึงจะกลับ
อ๋อ เราก็ไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อน
จ้า
ก็มีคนที่มาพักโฮมสเตย์อยู่เป็นเพื่อน
จ้า
แล้วทำอะไรเขาทานนะครับ
ก็ถามเขา
อ๋อ อยากกินอะไรกินปลาร้าได้ไหม
จ้าจ้า จ้า
อ่า
บางคนเขาก็ทำกินกันเองอ่ะสนุกดีจ้าจ้าจ้า
ก็เหมือนอยู่ในบ้านใช่ไหมครับ บ้านสีฐานนี่ถือได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งหมอนเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ายิ่งใหญ่มากๆ เมื่อก่อนอาจจะมีการทำนาครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาทำเรื่องของหมอนเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็หมอนมีหลากหลายให้ได้เลือกครับกว่า สี่สิบ แบบ เป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่สามารถเลี้ยงให้หมู่บ้านนี้อยู่ได้ครับ มีทั้งออเดอร์ที่สั่งอยู่ในกรุงเทพรวมถึงต่างประเทศก็มี โอ้โห ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ จะเห็นว่าของที่เขาขายขายกันอยู่เนี่ยอาจจะแบบมีไม่พอหรืออาจจะมีน้อย มันไม่ใช่เพราะว่ามีน้อยหรือว่า มันไม่อยากทำนะครับ แต่คือ ทำไม่ทัน ออเดอร์ที่สั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะมากครับ ส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ ทีนี้เป็นกลุ่มสตรี
อ่า
สหกรณ์
ค่ะ
บ้านศรีฐาน
จ้ะ
ทำหมอนกันมานานแค่ไหนแล้วฮะ
เกิดขึ้นมากค่ะ
อ๋อเกิดมาเห็นแล้ว
อ่าเห็น
แสดงว่าต้องทำตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่หรือว่ารุ่นทวดเลยครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะแต่ก่อนเขาทำทำใส่ในครัวเรือนค่ะ
อ๋อแค่ทำใช้ในครัวเรือนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทำขาย
ค่ะเอาถ้าแค่ ทำขาย
ถึงกับว่าทุกบ้านเลยไหมครับ
ทุกทุกบ้าน
ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยหมอนที่นี่มันมีกี่แบบครับ
อ่าแต่ก่อนนี่ก็มีบ่บ่บ่หลายแบบนะคะมีแค่สองสามแบบทุกทุกมือนี้มีการพัฒนารูปแบบประมาณสี่สิบกว่าชนิดแล้ว
อืม อืม
แต่ก่อนนี้จะมีแต่เฉพาะหมอนนนนะคะ
อ๋อก็จะเป็นหมอนสี่เหลี่ยมอย่างนี้
อ๋อเป็นหมอนนน ค่ะหมอนสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นที่นอนต่อมาก็จะมีเป็นหมอนสามเหลี่ยม
อ่าอันนี้ก็คือ หมอนสามเหลี่ยมอันใหญ่ๆเนี่ย
พอมีหมอนสามเหลี่ยมแล้วก็มีการพัฒนารูปแบบต่อเบาะ
มีเบาะรองข้างล่างด้วย
ค่ะมีเบาะรองนั่งค่ะต่อมาก็มีเบาะนอนยาว
อืม แล้วอย่างเนี้ยเขาเรียกหมอนอิงไหมครับ
เรียกค่ะตรงนี้ก็เรียกหมอนอิงเหมือนกันเบาะรองนั่งระนาดนะคะ
อันนี้ก็เรียกหมอนอิงเหมือนกัน นี่ นี่จะเป็นหมอนรองคอที่อยู่ในรถนะครับอันนี้สำหรับคนที่บอกว่าปวดต้นคอเยอะๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบครับหมอนรองคอแบบสามเหลี่ยมอันนี้
เบาะ เรียกกระดูกดาวค่ะ
กระดูกดาวนี่ฮะหมอนกระดูกอันนี้เป็นหมอน
มะละกอ
มะละกอใช้เหมือนกันไหมครับ
ค่ะลองคอเหมือน
รองคอเหมือนกันแอปเปิลก็มี <laughs> แล้วก็ยังมีหมอนข้างหลากหลายรูปแบบนะครับตามขนาดต่างๆขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ถึงขนาดใหญ่แล้วก็มีถึงว่าหมอนข้างที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้เรื่องของลายครับสำคัญมากเลยไหมอยากรู้ครับว่าลายเนี่ยมันมีกี่ลายอะครับ
ลายดังเดิมเขาจะเอิ้นว่าคิดขอนะคะแต่
คิดขอ
ค่ะ
จะมีความเชื่อหรือเปล่าครับว่าขอเงินขอเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวอะไรไหม
ก็อาจจะใช่ค่ะ
<laughs> นี่ก็เป็นลายดั้งเดิมลายแรกเลย
ค่ะ ค่ะอะไร
แล้วลายปัจจุบันนี้แล้วครับ
ปัจจุบันก็มีการพัฒนาเป็นลาย
ช้าง
ช่างค่ะ
สร้างนะฮะภาษาอีสานว่าสร้าง
สร้างสร้างภาษาสร้างค่ะลายดอกมะลินะคะ
ดอกมะลิอย่างเรื่องของการทำลายเนี่ยนะฮะเราเห็นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการเย็บปกติแต่มันเขาเรียกว่าขิด
อืม
ขิดนี่มันคือการการทำให้เป็นเกิดลายขึ้นมาแบบนี้แหละครับ
สมัยก่อนนี่คนในท้องถิ่นเขาก่อนจะทำลายเขาเอิ่นว่าเก็บขิด
เก็บขิด
เก็บผ้าขิดนะคะเขาจะมีมีผ้าฝ้ายยาวๆไปแล้วเขาก็จะคอยขิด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 ผ้าฝ้ายให้มันเป็นลายนะคะขิด
อืมให้เกิดลายขึ้นมาให้เกิดความสวยงามด้วย
เอ่อ เอ่อให้เกิดความสวยงามค่ะเขาก็เลยเรียกกันว่าผ้าขิดนะคะ
อืม อืมข้างในยัดอะไรครับ
ยัดนุ่นค่ะ
อ๋อข้างในยัดนุ่นเข้าไว้หมอนมันมีความผูกพันกับประเพณีอะไรต่างๆของ
อ๋อ
ของคนที่นี่ไหมฮะ
โอ้มีมีเยอะเลยค่ะเพราะว่าเวลาทำบุญคนอีสานเฮานี่สิเงินบ่หลาย
เช่น ครับ
ต้องเอาของไปซอยน้ำก็คือมีหมอนแมน
อืมทำของไปไม่ต้องเอาเงินไป
ข้าวสาร
ครับ
หมอนแล้วก็เงินยี่สิบบาท
อืม <laughs> ไม่ต้องเยอะ
อ่า
ทำตามแบบว่านะใจอยากจะทำ
อ่าใจอยากทานคือซอยกัน
อ่านะฮะ ทำได้แค่ไหนก็ทำเท่านั้น
เกื้อหนุนกันมีผักมีหยากะเอาไปซอยกันยุคนี้กะกะก็ยังใส่คือเก่าก็ยังใส่หมอนใส่หมอนใส่ข้าวสารเวลาหนึ่งบ้านงานศพเขาก็สิใส่ข้าวสารกับเงิน
ครับ ครับ อืม
ถ้าเป็นงานบุญก็สิใส่เป็นหมอน หมอนแล้วก็เงินแล้วก็เป็นข้าวสารญาติมายามมายามพี่ยามน้องก็คือเอาหมอนฝากกันนะคะ
อืมอ่ามาปุ๊บปุ๊บก็เอาหมอนฝากกลับให้อ่าก็กลับไป
บ่มีแนวให้เด้อเอาหมอนเมื่อ
อ่าเอาหมอนไป
เออหมอนนี่เขาก็ถือว่าเอาไปยังเอาไปหนุนหัวหนึ่งสองหนุนโชคหนุนวาสนา
นะฮะ อ่ะใครมาที่นี่ลองมาดูนะครับบ้านศรีฐานเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อมากที่สุดในเรื่องของการทำเบาะทำหมอนต่างๆใครชอบหมอนแบบไหนหมอนรูปแบบใหม่รูปแบบเก่าลองมาซื้ออุดหนุนกันได้ราคาไม่แพงด้วยนั่นเองครับ ถ้ามาที่บ้านศรีฐานนี้นะครับลองเลยเข้าไป ด้านในประมาณสามกิโลนะครับเป็นหมู่บ้านที่เชื่อมต่อกันก็คือบ้านเตาไหด้านในก็จะมีคุณแม่ครับที่เขาทำปลาร้าสับ ซึ่งอร่อยมากใครที่มาเนี่ยสามารถซื้อไปเป็นของฝากกลับไปหาคนที่บ้านก็ได้นะครับใครชอบทานพวกแจ่วบองหรือปลาร้าสับ ยกนิ้วเลย ปลาที่เราทำเนี่ยเราใช้ปลาอะไรฮะ
กับปลาขาวปลาในหน้าเฮานี่แหละทุกปลาเฮ็ดได้เบิด
ทุกปลาเลยปลาอะไรก็ได้
นอกจากปลาเป้า
ปลาปลาเป้าไม่เอา หมักนานไหมแม่ถึงจะได้เอามาสับได้
ปีกว่า
โอ้ถ้าไม่ถึงปีนี่ไม่อร่อยฮะ
มันมันคือจังบ่เป็นเป็นปลาร้านะ
อืมมันยังไม่ล้า
ถ้าถ้าถ้าบ่ได้ปี
ปลาร้ากระเด็นมา ที่นกเอาอันนี้มากันเนี่ยนะครับ มันมันอยากจะบอกจริงๆครับว่า มันกระเด็นครับ
บ่ให้เรียก
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งสุดท้ายก็คือการชิมนั่นเองครับ
ซ่อน
อยากให้ทีวีของคุณผู้ชมมีกลิ่น <laughs> รับกลิ่นได้จังเลยมันหอมจากนี้กันไร และนอกจากวิธีการชิมนั้นเราต้องใช้ ข้าวเหนียวอย่างนี้แหละครับ ต้องปั้นล้างมือยังอะ <laughs> ยังไม่ล้างมือแต่ไม่เป็นไรกินแล้ว
ปลาร้าไก่ไหม
เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
เผ็ด เผ็ดบ่
บอไม่เผ็ดครับแม่
เติมเต็มความรัก
แต่ว่าอันนี้จะเป็นปลาร้าแบบไม่สุก
ให้หัวใจ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าปลาร้าสุกเนี่ยเราสามารถเอาไปคั่วได้เอาแบบนี้ไปคั่ว
ขัวเอาไปนึ่งเอาไปหยังได้เบิดล่ะขอให้มันสุกเฮ็ดให้มันสุกมาก
อืมอืม แจ่วบองกับปลาร้าสับเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
แจ่วบองนี่บ้านเฮาเอาแบบทั้งตัวนี่ตำไปเลยใส่เครื่องปรุงคือกันนี่แหละ
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สม
รสชาติอย่างเงี้ย เก็บได้ไม่ถึงสองเดือนหรอกครับ
เที่ยวกันนะ
สองเดือน
หมดก่อนฮะ
ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ใหญ่มาก็รู้จักปลาร้า เพราะว่าพ่อแม่ก็เฮ็ดอาหารก็ใส่ปลาร้าก่อนน้ำปลา
สำคัญอยู่
ขาดปลาร้าไม่ได้มันต้องใส่
อยู่บ่ได้ดอกคือ <laughs>
คล้ายคล้ายกับคนในบ้านขาดคนผู้หนึ่งไปค่ะ ขาดคนที่รู้ใจไปผู้หนึ่ง
ข้าวเช้าข้าวสวยนี่เขาเจ้าสิบ่ได้ขาดขาดแจ่วเลยล่ะ
ลุงโจ้ครับ ก็ได้ไปเรียนรู้กับคุณลุงครับ คุณลุงเขาทำเกี่ยวเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะฮะ เป็นเกษตรที่ยั่งยืน คุณลุงเน้นในเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่จะเห็นในเรื่องของเงิน แต่อยากจะให้ทุกๆคนที่ทำเกษตร ลองเอาคุณลุงเป็นแบบอย่าง
ทุกวันนี้ โลกของเราเนี่ยมันมันอันตรายมากเพราะว่าคนเราใช้สารพิษสารเคมีถ้าเราไม่เลือกปฏิบัติอายุเราจะสั้นตัวอย่างเช่นบ้านศรีฐานนี่แต่ก่อนคนสูงอายุนะ
ครับ
อายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบถึงร้อยปี
ครับ
ไปจังหันคนอายุหกสิบ หกสิบกว่าปีนี่สินั่งแถวนาแล้วนะเพราะว่าคนหกสิบ แปดสิบ เก้าสิบไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่มีแล้วก็เลยว่าเอาสิเฮ็ดจังไดบาดนี้ว่าซั่นต้องเลือกปฏิบัติบาดนี้ว่าแต่ก่อนนี่น้ำไห้น้ำหน้าเฮานี่หากินตามฤดูกาลนะทำหน้านี่มันก็สิมีหน่อไม้มีเห็ดมีกบมีเขียดมีปูมีปลาผักอีลอกดอกกระเจียวแมงกินูนพวกกระปอมพวกนกหนูนี่ตามป่านี่มีเยอะพวกที่ออกมามาทำหน้านี่ก็เอาอาหารเข้าไปให้คนแจ
ครับ อืม ครับ ครับ
อยู่ในบ้านบัดทุกมื้อนี่คนที่ออกมา มาทำหน้านี่ทากินข้าวกับแม่บ้านผู้อยู่ในบ้าน
ออกมาจากบ้านมาทำนามาทำสวนมาทำอะไรต่างๆเนี่ยพอตอนกลับก็มีของติดไม้ติดมือกลับไป
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
บ่มีถ้าอย่างนั้นก็ก็ลองทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่มีนิสัยอย่างหนึ่งเป็นคนรักป่ารักต้นไม้อย่างนี้แหละแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเป็นที่นาไปหมดเพราะว่ามันมีคลองน้ำ
อืม แล้วคน
ก็ยังเหลือแต่ของของลุงนี่แหละนี่นี่ประมาณสามไร่กว่าๆนี่
อ๋อ
อ่า
อืมก็อนุรักษ์เอาไว้
ก็ เข้ากับทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงของพ่อหลวงของเรานี่แหละก็เลยภูมิใจในส่วนนี้แหละว่าจะคงอนุรักษ์ป่าป่าไว้
อืม คุณลุงได้มีการบอกต่อหรือสอนให้คนอื่นเขาได้รับรู้ไหมครับ
อ๋อมีศรีฐานมีอยู่ประมาณพันกว่าครอบครัวแต่คนทำเกษตรอินทรีย์นี่มีประมาณสามสิบกว่าคนนี่มันมันก็แค่น้อยนิดนะ
ครับ อืม
แต่เราไม่ไม่เคยสงวนลิขสิทธิ์เรื่องจะทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักทำอะไรนี่
ครับ
จะมีคนมาเรียนรู้ จากกลุ่มของเรานี่ ทั่วทั้ง ทั้งทั้งตำบลเลยนั่นแหละภูมิใจมากเพราะว่าเราจะเราเราช่วยช่วยคนช่วยยืดอายุเขายืด
อืม
ทำให้สิ่งแวดล้อมนี่ภาวะอากาศโลกร้อนอย่างนี้มันมันก็จะลดลงถ้าถ้าเขาทำอย่างเราฟางเราก็ไม่เผา
ครับ
ไถกบตาฟางฟางไม่เผาดินเราเราก็ ไม่ให้มีสารเคมีก็มาเน้นเรื่องสุขภาพนี่แหละเรื่องสุขภาพนี่เราจะกินยังไงกินอาหารให้เป็นยา
ดีแล้ว ครับ อ่า ครับ
กินอาหารให้เป็นยาทุกวันนี้คนกินยาเป็นอาหาร เพราะว่ากินยาเป็นอาหารก่อนยาก่อนอาหารกินหลังอาหารกินจนอิ่ม
อืม
มันฮ้อนเขาเอาอาบน้ำให้ดิ
ได้มาร่วมทำบุญครับแล้วก็ได้เห็นถึง วัฒนธรรมการกินของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ครับเรียกว่าเวลาเขามาทำบุญเนี่ยเขาก็ทำอาหารกันเยอะมาก อาหารแต่ละอย่างของเขาเนี่ยอร่อยมากๆนบติดใจ ปลาดุกแดดเดียว <laughs> อร่อยมาก ลงคนแรกทานคนแรก แต่ลุกเกือบคนสุดท้าย เวลาจะมาหาของกินที่นี่ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการทำบุญประจำปีของหมู่บ้านนั่นเองนะครับก็จะหาคนมาทำอาหารให้เราทานนี่ยากก็เลยเข้ามาวัดเลยมาหาของกินในวัดตอนนี้เขาก็ย้ายมาวัดที่สองละวัดนี้ก็คือวัด
วัดป่าศิลาเลขค่ะ
วัดป่าศิลาเลขนี่นะครับก็อยู่ในหมู่บ้านเหมือนกันเป็นวัดที่สองแล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อที่วัดศรีฐานนอกวัดศรีฐานในนะฮะสี่วัดแต่วัดนี้มีความพิเศษครับจะอยู่ที่นี่ห้าวันเพราะว่าจะมีการ
ฐานในค่ะ ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับที่มาทำในงานบุญเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้กับข้าวเมนูอะไรครับ
ค่ะ ก็เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะก็จะมีปลา
อืม
ก็ทำน้ำพริก ก็มีแกงหน่อไม้อาหารป่า
อืม ครับ ตรงนี้ก็จะมี
ก็ตำตำ
ซุปบักมี่
ค่ะ
นี่ก็คือขนุนครับต้องมีอะไรอีกบ้างครับ
ก็มีปลา น้ำปลาร้า
ต้นหอมหอมหัวแดงนะต่างๆพริก
ต้นหอม พริก ค่ะ
นี่ก็มี อันนี้เป็น
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพี่ไก่นี่เขาทำอะไรครับ
นี่เขาจะแกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ให้อร่อยนี่ต้องใส่ใบยะนางใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องมีน้ำยะนาง ต้องเข้มข้น ต้มพอให้น้ำยะนางมันสุกนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว
ครับ อ
ใส่พืริกแกงลงไป
ม
ใส่เครื่องลงไป ใส่ผักก็โอเค
อืมแค่นี้ก็ยกลงชิมรสก็ได้เลย
ชิมรส น้ำปลาร้าค่ะ
สิ่งหนึ่งครับนอกจากเรื่องของอาหารแล้วได้เห็นรอยยิ้มเห็นแม่แม่ทุกคนเนี่ยเขา ตอนทำเขาทำอาหารเนี่ยเขามีความสุขมากเขายิ้มเขาพูดคุยกัน ว่ามันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ เหมือนกับว่าทุกคนได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกการพูดคุย มันทำให้เขาผูกพันกันมากขึ้นครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของ ภาษาภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาที่ บางคำนบรู้แต่บางคำนบก็ไม่ได้รู้มากมายนะครับ พอมาที่นี่ได้เรียนรู้มากขึ้นได้เข้าใจแล้วก็รู้จักกับ ชาวไทยอีสานมากยิ่งขึ้นครับ โหล้นเลยเยอะมากเขาเรียกว่าขนม
ขนมหมก
ขนมหมกไส้
ภาษาไทยก็เรียกขนมเทียนไส้หวาน
ขนมอ๋อขนมเทียนเองที่นี่เขาเรียกว่าขนมหมกไส้เป็นไส้มะพร้าว
ค่ะ มะพร้าวค่ะ
อืมกินร้อนๆเนี่ยมันจะอร่อยมากครับแป้งมันจะนุ่ม
หวาน
เคี้ยวง่ายหวานแล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะครับ
ค่ะ
ดูสิครับความน่ารักจากตอนแรกนะครับแม่เขาตำส้มตำมาให้กินใช่ไหมครับแล้วก็มี ข้าวเหนียวเนี่ย หนึ่งกระติบ นั่งไปนั่งมา ดูความน่ารักของคนที่นี่นะครับหยิบอันนู้นมาให้หยิบอันนี้มาให้ดูฮะตอนนี้ของเต็มไปหมดแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีนี่แหละครับความน่ารักของ คนชาวอีสานน่ารักจริงๆครับ ก็มีนะฮะทุกคนที่มาช่วยกันทำบุญเนี่ยนะฮะก็มาทานอาหารอร่อยๆนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านแบบนี้นะครับก็เราทำกันหลากหลายอย่างเลยก็จะเป็นเมนูที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับอันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ซุปบักมี่หรือซุปขนุนครับนี่นะหรือว่าอันนี้ก็
ค่ะ เป็นปลาร้าสับ
อ่าปลาร้าสับ
แก้วไอ้ลาบปลาแดก
อ่าที่นี่เขาเรียกว่าลาบปลาแดกอืมแล้วก็ส้มตำปลาร้านี่ปลาดุกแดดเดียวขนมหมกครับแล้วก็ยังมีข้าวตอกทำไมต้องเป็นข้าวตอกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีข้าวตอกหวาน ก็มันหาง่ายไงคะเรามีข้าวเปลือกอยู่แล้วเราก็มาคั่วเองคลุกกับน้ำตาล
อ๋อ อืม อ๋ออยากจะบอกนิดนึงครับว่าการที่เราจะกินอะไรต่างๆตรงนี้นะครับมันมันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่เราได้ มากกว่าการมานั่งกินข้าวมันคือการได้มานั่งพูดคุยบางคนเป็นญาติพี่น้องนะฮะเขาก็เดินทางกลับมาเหมือนกับเป็นงานบุญที่ทุกคนสามารถมาร่วมบุญพร้อมกันมาทำบุญด้วยกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ เทศกาล
แม่ครับกินข้าวกันดีกว่าครับมากินข้าวน้ำกันครับ
ดีใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกข้าวเหนียวค่ะ
ไม่ว่าจะมาเยือนภาคอีสานกี่ครั้งนบก็ได้มิตรใหม่ๆได้ความประทับใจกลับไปเสมอครับ และนบก็เชื่อว่า ความเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนในแบบไทยอีสาน จะไม่มีวันเลือนหายไปอย่างแน่นอนครับ ก็ดูอย่างที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรแห่งนี้สิครับ ความประทับใจ มีให้ตลอดเวลาเลยนะครับ และหากคุณผู้ชมนะครับอยากชมรายการย้อนหลังของเราสามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สาระทั่วถิ่นนะครับ หรือช่องทางในการติดชมรายการของเรามีมากมายเลยนะครับเข้าไปได้ครับที่ทั่วถิ่น แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับหรืออยากจะเข้าไปที่แฟนเพจของเราก็ได้เหมือนกันนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ทั่วถิ่นแดนไทยนะครับทางจดหมายรายการทั่วถิ่นแดนไทยตู้ปนสิบเอ็ดปนฟ เสนานิคมกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สองครับวันนี้หมดเวลาของนบแล้วล่ะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ทริปหน้าวันนี้ต้องลาแล้ว สวัสดีครับ
ไป นะ นะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่จะดีหนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราอยู่เกินชาติเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย